ครับสวัสดีครับบ้านสวนน้องเฮนสวัสดีครับวันนี้พามาดูลูกไก่ครับลูกไก่ที่พอแบ่งได้ครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ใช้ไปเลี้ยง เอาไปให้ญาติวันสงกรานต์เนี่ยครับ ว่ารถส่งไก่ หยุดวิ่งวันที่8ครับนี้ว่าวันที่6แล้วครับรถส่งไก่อีกวัน2วันครับ รถส่งไก่ก็หยุดวิ่งแล้วครับ นี้ เป็นลูกไก่ครับชุดนี้แบ่งได้อยู่ครับ กำลังสวยครับชุดนี้ ครับคู่ละ8ใบแดงครับชุดนี้แบ่งได้อยู่ครับ สวยนะครับตัวนี้ มีตัวผู้อยู่ไม่กี่ตัวครับ 3-4 ตัวอยู่ครับ นี้มีตัวผู้อยู่ประมาณ 3-4 ตัวอยู่ครับ โครงสร้างดีครับชุดนี้ ดูโครงสร้างดีครับ ชุดนี้ก็แบ่งได้ครับ ชุดนี้ก็คู่ละ8ใบแดงเหมือนกันครับ ชุดนี้ก็โตขึ้นมาหน่อยครับ หรือว่าเอาแต่ตัวผู้ก็ได้ครับแบ่งราคาเดียวกันละครับ เอาไปเลี้ยงให้โตครับประมาณ ออกพรรษาก็ได้จะเตะได้ครับชุดนี้ มีแค่นี้แหละครับมี 3-4 สุ่มนี่แหละครับ ครับยังไงถ้าสนใจก็แอดเบอร์โทรนี้ครับ 0986411351 ครับ รถหยุดวิ่งวันที่8ครับ8 เมษายนนี้ครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสนใจก็ แอดไลน์มาคุยกันเลยครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปส่งให้ดูครับขอบคุณครับ